เราก็นำกระทะมาตั้งเติมน้ำนิดหน่อย เราจะละลายพริกแกงส้มกันก่อนนะครับ พริกแกงส้มลงไปเลยประมาณ4ช้อนโต๊ะหรือว่าตามชอบนะฮะ พริกแกงส้มใต้ค่อนข้างที่จะมีความเข้มข้น เติมเป็นกะปิลงไป1ช้อนชา ละลายพริกแกงส้มและกะปิให้เข้าเป็นเนื้อเดียวกัน พอละลายเข้ากันดีแล้วประมาณนี้นะครับ เราก็จะมาเติมเป็นน้ำเปล่าลงไป 1,500 ml แล้วต้มให้น้ำแกงเดือด พอน้ำแกงเดือดแล้วเราปรุงรสชาติด้วยน้ำตาลปี๊บหรือน้ำตาลมะพร้าว 2-3 ช้อนโต๊ะ แล้วก็เป็นผงปรุงรสครึ่งช้อนชา น้ำปลา 2 ช้อนโต๊ะ ตามด้วยน้ำมะขามเปียก 4 ช้อนโต๊ะ แบบเข้มข้นนะครับ ได้แล้วก็นำมะรุมของเราลงไป นี่นะครับปลาเชฟชาติได้นำไปล้างน้ำแล้วก็นำมาย่างให้หอมแล้วก็หั่นเป็นชิ้นพอดีคำเดี๋ยวเราจะลงทีหลังนะครับ พอเราต้มมะรุมมาประมาณ 20 นาที เปื่อยกำลังดีนะฮะ เราก็นำปลาของเราลงไป เกลี่ยปลาให้ทั่ว แล้วก็ต้มต่อประมาณ 4-5 นาทีให้ปลาออกรสชาตินะครับ พอน้ำแกงเดือดอีกรอบ จะมีฟองลอยหน้าก็ให้คอยช้อนฟองออกด้วย ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ชิมรสชาติให้ถูกปาก รสชาติได้ที่แล้วเติมเป็นใบมะกรูดฉีกลงไป เยอะได้นะฮะ กดใบมะกรูดให้จมน้ำแกงนิดนึง สุดท้ายนะฮะเราก็จะมาลงเป็นน้ำมะนาวประมาณ 2 ช้อนโต๊ะหรือว่าตามชอบ ปรุงรสชาติเพิ่มเติมได้ตามชอบ นี่นะครับหน้าตาหอมๆเลยท่านผู้ชม ตักลงชามพร้อมรับประทานจ้า มะรุมเปื่อยกำลังดีปลาย่างหอมๆกับน้ำแกงนัวๆได้ข้าวสวยร้อนๆสักจานนะฮะเด็ดเลย ก็ฝากท่านผู้ชม FC ลองนำไปทำทานดูนะครับสำหรับเมนูแกงมะรุมใส่ปลาจิกโกหรือปลาช่อนทะเล EP นี้เชฟชาติต้องลาไปก่อน สวัสดีครับ